สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะได้นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษาไทยในอดีต มาให้ชมกัน ซึ่งก็คือภาพผนัง คู่มือครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของกระทรวงศึกษาธิการ จำนวน 50 ภาพ พร้อมด้วยคำอธิบายวิธีใช้สำหรับหนังสือไปโรงเรียน
ทุกคำบ่นว่า
หนังสือเล่มนี้มีขนาด
คือความปรารถนาดี
28 คูณ 36.5 เซนติเมตร
ใช้ความเมตตา
เมื่อเปิดหน้าปกมาก็จะพบกับหน้าคำนำ
ทางเดิน
ซึ่งผมจะอ่านดังนี้
ร้อยพันหนัก
คำนำ ภาพแขวนฝาผนัง
กันรัก และห่วงใย
และแผ่นตัวหนังสือเป็นคำ
ทำหน้าที่
และคำอธิบายการใช้เล่มนี้
ผู้ให้
สำหรับใช้กับหนังสือไปโรงเรียน
เพื่อสิทธิ์
นายกี่
จากจิตวิญญาณ
กีรติ วิทโยสาร
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
เป็นผู้จัดทำขึ้น ผู้ที่ร่วมงานด้วยคือ นายอารี สุทธิพัน์ นายสมชายพรหมมา
ให้ศิษย์ถึง ด้วยแรง
และนายเหม เวชกร
แรงศรัทธา
กรมวิชาการได้คัดเลือกจัดพิมพ์ขึ้น
ว่า
เป็นคู่มือครูและเป็นอุปกรณ์การสอน โดยผู้จัดทำและผู้ร่วมงาน
มิได้
ได้มอบลิขสิทธิ์ให้กระทรวงศึกษาธิการ
แต่อยู่ใน
กรมวิชาการ พฤศจิกายน 2497 กรมวิชาการได้คัดเลือกภาพแขวนฝาผนัง
สุดแรง
แผ่นตัวหนังสือเป็นคำ
พ่อพิมพ์
และคำอธิบายการใช้
ยังพิมพ์
เพื่อใช้เป็นคู่มือครูและอุปกรณ์การสอน นายกี่ กีรติ วิทโยสาร
ชีวิต
ผู้จัดทำและผู้ร่วมงาน
ชื่นชม
ได้มอบลิขสิทธิ์ให้กระทรวงศึกษาธิการแล้ว
ก็ได้
กระทรวงศึกษาธิการจึงอนุมัติให้พิมพ์ขึ้น เป็นคู่มือครูและอุปกรณ์การสอน เมื่อ 19 พฤศจิกายน
ไฟ
2497 ในวงเล็บลงชื่อ พลเอกมังกร พรหมโยธี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งก็หมายความว่า ณ ถึงวันนี้ หนังสือเล่มนี้มีอายุประมาณ 68 ปีแล้ว ก็ต้องนับว่าเป็นของที่หายาก และไม่รู้ว่าจะมีเหลืออีกกี่เล่มในประเทศไทย ซึ่งต่อจากนี้ไปก็ไม่ทราบว่าจะมีหอสมุดแห่งใด ยินดีจะเก็บไว้เพื่อรักษาไว้ให้ลูกหลานได้ดูต่อไปหรือเปล่า ลักษณะของสมุด
สิทธิ์
ภาพผนังนี้
ได้ดี
ก็จะมีรอยปรุสำหรับดึงออกได้ เพื่อนำไปแขวน หรือจะนำไปผนึกลงบนผ้าให้คงทนแข็งแรงมากยิ่งขึ้นก็ได้
ยัง
ส่วนที่หน้าปกเขียนว่ามี 50 ภาพนั้น ในเล่มนี้ก็จะมีเพียง 45 ภาพ ก็แสดงว่ามีการนำออกไปใช้บ้างแล้ว ในส่วนที่หน้าปกบอกว่า
เชิดชู
พร้อมคำอธิบายวิธีใช้
ก็ได้
และหนังสือไปโรงเรียน
รู้ถูกรู้ผิด
อันนี้ผมไม่มีนะครับ ต่อไปนี้ผมก็จะให้ท่านได้ชมภาพทั้งหมดตามลำดับไปจนกระทั่งหมดทั้งเล่ม
มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นไว้ครูฝันใฝ่
ถือว่าเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง
เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ของการศึกษาไทยไว้ณที่นี้ครับ
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
ภาพต่างๆในหนังสือเล่มนี้ ได้สะท้อนให้เห็นถึงสภาพสังคม วิถีชีวิต วัฒนธรรม และการศึกษาของไทยในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ผมได้บันทึกไว้ในวันนี้ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้าง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ